สวัสดีครับพบกับผม Tonmeechannel นะครับ วันนี้ผมจะมาทำกับข้าวให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับ วันนี้วัตถุดิบหลักของเราก็คือกระเจี๊ยบนะครับ กระเจี๊ยบเขียวโอ้ย เห็นตีน กระเจี๊ยบนะครับ กระเจี๊ยบเขียวหรือว่าหมากตีนะครับ ในภาษาไทยใหญ่ คำเมืองก็จะเรียกว่ามะเขือมื่นนะครับ กระเจี๊ยบเขียว วันนี้ผมจะมาทำจอนะครับ จอกระเจี๊ยบเขียว ซึ่งเป็นอาหารไทยใหญ่นะครับ มันก็จะเหมือนผักกาดจอนะครับ โดยมีนี่ นี่คือมะขามเปียก มะขามเปียก ผมได้ละลายน้ำร้อนด้วยนะครับ ต้องใส่น้ำร้อนนะครับ มันถึงจะละลายได้ เอาละ ทีนี้มาดู ตอนนี้ผมกำลังตั้งน้ำซุปไว้นะครับ นี่คือน้ำซุป ข้างในก็จะมีกระดูกนะครับ กระดูกหมู กระดูกหมู ไอเมื่อกี้ผมเอากระเทียมนะครับ ตบกระเทียมลงไปใส่ด้วยละ แล้วก็ใส่กะปิแกงนะครับ กะปิแกงนิดนึง แล้วก็คนอ ก็ตุ๋นไว้ก่อนครับเอาละครับ ระหว่างรอ ตอนนี้เราก็จะมาเตรียมขั้นตอนต่อไปนะครับ เอาละครับ อันนี้ก็จะเป็นพริกนะครับ พริกที่ผมซื้อมาในตลาด อันนี้พริกแห้งนะครับ แนะนำต้องใช้พริกแห้ง อันนี้เดี๋ยวเราจะคั่วนะครับ จะคั่ว แล้วก็ต้องมีนี้ด้วยนะครับ อันนี้สำคัญเลย นี่คือกระเทียมนะครับ เราต้องเอากระเทียมตำ แล้วก็เจียวกระเทียมนะครับ เดี๋ยวเราตำกระเทียมกัน เอาละครับ ตอนนี้ผมก็ได้ตำกระเทียมไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวเอาออกไว้เตรียม เตรียมไปเจียวนะครับ ตอนนี้ก็มาดูน้ำซุปนะครับ <coughs> ครับสำหรับน้ำนี่ก็เราก็ต้องอะไรเนี่ยเขาเรียกทำให้กระดูกมันสุกก่อนนะครับ เนื้อกระดูกมันสุกก่อน อย่าเพิ่งใส่กระเจี๊ยบนะครับ รอให้สุกจริงๆก่อนเฮ้ย แพมเพิร์สลูก ส่วนอันนี้ก็จะเป็นพริกนะครับ ที่จะเอาไว้คั่วกินกับจอหมักตีแล้วนะครับ หรือว่าจอกระเจี๊ยบเขียว มันก็คล้ายๆกันกับผักกาดจอของทางภาคเหนือของคนเมืองเขานี่แหละครับ เหมือนเหมือนกันคล้ายๆกัน เพียงแต่แค่ว่าวัตถุดิบนะครับ จะใช้แตกต่างกัน อันนี้เป็นกระเจี๊ยบ กระเจี๊ยบเขียว มะเขือมื่นนะครับ ภาษาเหนือคำเมือง เอาละครับ ตอนนี้กระดูกของเราก็สุกแล้วนะครับ ก็มาเทกระเจี๊ยบมะเขือมื่น หรือว่าในภาษาไทยใหญ่ที่เรียกว่าหมักตีนะครับ เทลงไปเลย อือหือ สุดยอด สุดยอดกะ โอ้โห เอาละครับ ทีนี้ก็ฝาปิดต่อ สักพักนะครับ ทิ้งไว้สักพัก เดี๋ยวถ้าเดือดนะครับ เราก็ตามด้วยเครื่องปรุงเกลือกับชูรส เอาละครับ ตอนนี้ก็มาถึงขั้นตอนการใส่มะขามเปียกนะครับ ตอนนี้ก็รู้สึกว่าจะได้ที่ละ ไอ้กระเจี๊ยบเรา อืม อื้อหือน้ำมันหนืดๆข้นๆนะครับ เป็นเพราะกระเจี๊ยบนะครับ อย่างที่คนเมืองเขาเอ่อคนเหนือเขาเรียกกันนะครับ เพราะว่ามันเป็นแบบนี้นี่เอง มะเขือมื่น อ่า ใส่มะขามเปียกลงไป ค่อยๆใส่นะครับ ใส่แล้วก็คนแล้วก็ชิมดูเป็นบางครั้งบางคราวนะครับ อย่าใส่ลงไปหมด เพราะว่าอาจจะเปรี้ยวเกิน อืม แตกอีก โอ้โห ชิมนะครับ อืม เปรี้ยว เอาเติมลงไปอีกสักหน่อยดีกว่านะครับ เพื่อจะได้เป็นจอ ที่อร่อย อันนี้ผมก็จะ แบ่งหลายที่นะครับ หลายบ้าน เนี่ยเป็นไงท่านผู้ชม จาก หนืดๆข้นๆเมื่อกี้นะครับ เราใส่มะขามเปียกลงไปก็ เละเทะละ หายข้นหายหนืดแล้วนะครับ อืม อร่อยครับ เอาละ ขั้นตอนของการทำ มะเขือมื่น กระเจี๊ยบเขียวหรือว่าหมากตี่จอ ของเราก็ เสร็จแล้วนะครับ ทีนี้เรามาทำการคั่วพริกกับ เจียวกระเทียมต่อนะครับ นี่ปิด ปิดไว้เลย ปิดฝาไว้ จบ เอาละครับ ตอนนี้ก็มาถึงขั้นตอนการคั่วพริกและเจียวกระเทียมนะครับ ตอนนี้ก็ ใส่น้ำมันลงไปหน่อยนึง ไม่ต้องใส่เยอะนะครับ เราแค่ให้มัน มีในกระทะหน่อยนึงนะครับ นี่คือการคั่วพริก ผมจะคั่วแบบมีน้ำมันหน่อยๆนะครับ จะได้อร่อย ไฟอ่อนๆนะครับ เอาละ เอาพริกที่เราเตรียมไว้นะครับ ไปคั่ว เร่งไฟหน่อยนึง อย่าเร่งแรงนะครับ อันตราย แล้วก็คั่วไป นี่นะครับ สาเหตุที่ผมคั่วน้ำมันเห็นไหมครับ มันจะเคลือบผิวพริก มันจะได้ดูมันๆเงาๆนะครับ ข้างบ้านเขาจะด่าไหมเนี่ย <laughs> กลิ่นพริกรุนแรงนะครับ คั่วไปสักพักนะครับ จนให้ พริกสีออกคล้ำๆหน่อยนะครับ ก็ถึงจะได้ เอาละครับ ตอนนี้พริกคั่วก็ได้ที่แล้วนะครับ อันนี้ สิ่งสำคัญเลยนะครับ ที่จะทำให้พริกคั่วเราอร่อย ต้องโรยเกลือนะครับ เพิ่มอรรถรส เอาละครับ ตอนนี้ก็มาถึงขั้นตอนการเจียวกระเทียมนะครับ ผมเปิดไฟเบาๆนะครับ ยังไม่เปิดไฟแรง ให้กระเทียมมัน เขาเรียกอะไร อมน้ำมันไปก่อนนะครับ รู้สึกน้ำมันยังน้อยอยู่ เทไปอีกหน่อยหนึ่ง ยังไม่ต้องเร่งไฟแรงนะครับ การเจียวกระเทียมนี่ก็เป็นอะไรที่ ปราบเซียนอยู่นะครับ ผมก็ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ <laughs> แต่ก็ จะมาทำให้ดีที่สุดนะครับ พยายามคนตลอดนะครับ อย่าทิ้งไว้นาน เดี๋ยวไหม้ สำหรับสีก็เอา สีเหลืองพอประมาณนะครับ อย่าเอาสีเหลืองเข้มเกิน เพราะว่า มันจะไม่ มันจะไม่หยุดสุกทันทีนะครับ อันนี้มันร้อนมันก็จะสุกต่อไปอีกนิดนึง เราก็ต้องเอาแบบพอดีพอดี อย่าให้ จนเหลืองใน กระทะนะครับ ถ้าเพราะว่าถ้าเหลืองในกระทะเลย มันก็อาจจะไปไหม้ ต่อ ตอนเราเอาออกนะครับ เอาละครับ ตอนนี้กระเทียมเจียวของเราก็ได้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ก็ ถึงแห้ง เอาให้กรอบ รู้สึกว่า เหมือนจะไหม้อยู่หน่อยๆ เอาละครับ ทีนี้ก็มาถึงขั้นตอนการ แบ่งปันนะครับ อันนี้เดี๋ยวจะแบ่งไปให้เพื่อนบ้านได้ชิม ตัดออกมา น้ำเยอะหน่อยนะครับ หลังจากนั้นก็ นี่ตามด้วยเอาเราราด น้ำมัน น้ำมันไอ้กระเทียมเจียวครับน้ำมันกระเทียมเจียว ตามด้วยกระเทียมเจียวนะครับ ที่เราเจียวไว้เมื่อกี้นี่ นี่ครับ ที่จริงต้องราดด้วยพริกอีกหน่อยนะครับ แต่เราไม่ราด เราจะกินแก้มเอานะครับ กินพริก พริกนี้เราเอากินแก้มเอา เอาละ เดี๋ยวเอาไปให้เพื่อนบ้านกัน เอาละครับ ตอนนี้ก็เอามาให้เพื่อนบ้านเรียบร้อย อันนี้น้องโมนา นี่น้องโมนา เพื่อนเอโนล่านะครับ เพื่อนบ้าน อุ๊ย เอโนล่า อือ วันนี้มาอยู่บ้านเพื่อนบ้านครับ เพราะว่าตอนนี้ช่างกำลังทาสีอยู่ บ๊ายบาย เอาละครับ ตอนนี้ก็มีการแบ่ง แบ่งเสบียงนะครับ อันนี้เดี๋ยวจะเอาไปให้พี่สาว Let's go เอาละครับ ตอนนี้ก็มาถึงโรงงานพี่สาวละ พี่สาวก็กำลังจะกินข้าวพอดีเลย เรามาจากหมอเมงนะฮะ อันนี้คือข้าว น้องกรีน นี่ลูกพี่สาว สวัสดีค่ะ คืน นี่นะครับ กับข้าวผม หมากตี่จอนะครับ โอ้ วันนี้มีแต่ของกินไทยใหญ่นะครับ อันนี้ไข่อุ๊บที่ผมเคยทำลงไว้ อันนี้ผักเขียวแกงนะครับ สวัสดีค่ะ อืม มาครับกินข้าวกันครับ ท่านผู้ชม นี่ท็อปปิ้งครับ
กินไหม
เผ็ดนะ เผ็ดแบบโคตรๆเลยนะ
นี่ มากิน ลิ้นไหม
แก เบอร์เถอะ
ไปลูก กินมา
อืม
กินข้าวเหนียวกะ
ของพอนะครับ
เออข้าวเหนียวเออพี่ลืมว่ะข้าวเหนียวก็กินยา
อืมประกาศส้มเนี่ย
พี่พี่กินยังข้าวยัง
เข้าทางกันแล้วอ่ะเฮ้
เออเออนั่นน่ะ ยา
เข้า อืม
กิน กินข้าวเหนียวเขาว่ากิน ข้าวอะไรกินเลย อ่านั่งกินเลย เออไม่เสร็จพัดลมว่ะ
จ่อหมดห้าไป
จ่อ
แล้วลิ้นชักเนอะ
ในนา
เนาะ
อืม
อ่ะขยับมา
แล้วแต่ของเปีย
เออกินเอาไว้แล้วล่ะจ้อ
ก็มีอีกสองอันนั่นอ่ะ
มันจะมีกล่องไม่ไหนช้อนต้องกินไว้ไหน กล่องจ้อไม่เหรอมันเคยมีทั้งผุนนั่นแหละ
หันเนาะ
มีเยอะ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงสักครู่
อ้าวล่ะ <laughs> แน่นอนมาเลย
ช้อนมีไหน ช้อนมีไหนเอาช้อนมาลูก
เดี๋ยวเก็บจอง
น่ากินไหมครับท่านผู้ชม
โอเค come on โอเค thank you เอาจ้อนเอาอย่าข้ามไป ไปลองหน่อยมะมากิน โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เอ้ย
เฮ้ย
มา ถอยถอย ถอยถอย กิน
มากินข้าวกันครับท่านผู้ชม เออแคม อร่อยนะ
มาชิม อืม
กินกินข้าวมา
หมากตี่จอนะฮะ ว่าแกงกระเจี๊ยบของเราเอง กระเจี๊ยบเขียว
นี่ล่างเนาะ
แล้วครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่อง Tonmeechannel ของเราด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ